สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับเปียบปอบเปียบวันนี้เราจะมาเล่นเกมOverwatch นะฮะ ไม่รู้มันของมันน่าจะเป็นในโทรศัพท์อะไรแต่ว่าเดี๋ยวผมลงเดี๋ยวผมให้ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีโหลดเกมนี้นะฮะโอเคนะถ้าท่านอยากเล่นก็เดี๋ยวผมบอกเอง แล้วก็จะเล่น Widowmaker นะโอเควันนี้ก็จะมาเล่นสาว sniper แต่นมโตโอเวอร์นะฮะเอาอย่าเล่นมุกไปกันเถอะ มีเสียงอะไรก็รบกวนด้วยนะฮะ แล้วก็จะมาเริ่มกันที่ด่านนี้เลยนะฮะ ซึ่งมันก็จะทำการสอนนะ แล้วเราก็จะมาดูวิธีเล่นกันเลยนะฮะ เดี๋ยวจะพาไปเล่นนะฮะดูสปินมีไร้ลาวกันนะ ดู sniper สปินมีเนี่ยนะบ้านเตี่ยเธอเนี่ย ตาย โว้ การโจมตี Widowmaker แรงมาก ไอ ulti ก็ยังทำอะไรไม่ตายเท่าปืน sniper เธอนี่ช่างแรงเหลือ โอเคนะฮะมันก็สอนอยู่นะช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งโวยวายนะ ก็ถือว่าหนุกพอสมควรฮะเกมนี้เห็นแล้ว แรกๆก็เห็นใน4399นั่นแหละฮะ เดี๋ยวผมบอกเองว่าต้องทำอะไรบ้าง เอากระสุนมา ไม่หมด กระสุนมาโอเค โอเคฮะเราก็จะ โอเคฮะเราก็ได้ทำการตัดคลิปไปตอนอีกตอนหนึ่งเลยนะฮะโอเคนะฮะ โอเคนะฮะเราก็ได้ทำตามการมาตัดคลิปเอ้ยนี่ไงดีว่าเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนในเกม Overwatch จริงๆนะหน้าตามันเป็นของจีนเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยเหมือนนะฮะ ก็อย่าถือสาผมเลยเพราะว่าผมสรรหามาให้ทุกคนดูนะ เดี๋ยวเราก็จะทำการไปก่อนนะฮะ เอ้ยเดี๋ยวบอสเป็น Roadhog นี่ว่ะ เราก็มาเริ่มกันแล้วนะ <coughs> ยิงมันให้ตาย skill ปล่อยไปปล่อย skill ไป ช้าช้าไปหน่อยช้าไปหน่อยไม่ตายยากกว่าแต่พวกแก เรียนรู้แล้ว แล้วก็จะรู้วิธีเล่นง่ายๆนะฮะทีนี้ ทั้งแก๊งเลยนะฮะเกมนี้ก็ถือว่าหนุกพอสมควร เอ้ยบอสมาบอสมา ใช้ skill ยา ตาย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  โหดมากอ่ะ โอ้ Widowmaker โหดอ่ะดูสิครับท่านผู้ชมโอ้โห skill มันโหดมาก ว้าวเกมนี้ก็หนุกนะฮะเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะทำ part 2หรือเปล่า ถ้าอยากให้ทำ part 2ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะฮะ โอเคแล้วก็จะตัดไป อีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคฮะเราก็ได้ทำการตัดมาเรียบร้อยแล้วก็มาเล่นกันเลย โอ้โห Widowmaker แรงมาก ตาย ยกใส่หน้า ทหารทหารทหาร ทหารทหาร เธอช่างโหดโอ้ยชิบหายบอมกู missile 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 ต้องไปหลบครับต้องไปหลบครับ ชิบหาย Roadhog มาฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแมงมุมจะเกาะหยุดปึ๊บปึ๊บ ยิงรัวๆเลยนะไม่ได้กลัวมัน แล้วก็ยิงแรงอยู่แล้วไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องกลัวมัน ทำไมฮะ เรายิงแรงอยู่แล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วตายกันหมด missile เดินได้นะผมบอกเลย นะฮะมันเดินได้ Roadhog มาอีกแล้ว ก็ดีอยู่ตรงที่ว่ามันยิงทะลุยิงทะลุโอ้ยเกนจิเกนจิโอ้เกนจิมา เกนจิมาแล้วครับโอ้โหโอ้ยพี่เกนจิเราโหดมาก one shot one kill ไอ้ ชิบหาย เกนจิมานะฮะโอ้โหโทษเทพอะ เราก็จะตัดไปอีกตอนเลยนะฮะโอเคไหมฮะ โอเคฮะเราก็ได้ทำการตัดมาแล้วฮะเราก็จะมาเล่นกันเลย ยิงแม่ง one shot one kill one shot one kill one kill one shot one shot one kill one kill one shot one เล่นจัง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  มันนะฮะเกมนี้ เดี๋ยวผมบอกวิธีการโหลดนะฮะ เดี๋ยวมันจะเยอะไปละเยอะไปไหนเนี่ย เดี๋ยว มาจุ่มกันให้หมดเลยมาจุ่มกันให้หมด โอ้โหตายกันยกทีมนะพี่น้อง โอ้ so kill one shot one kill ฮะ one shot one kill แมงมุมเดินแม่ง เขาฟังคิว หน้ากูยิงแม่งให้ตายเลยเนี่ยโอ้โหตายเลยไม่ฮะ ตายเลย เอาละฮะก็มาเล่นให้ทุกคนหนุกๆกันแค่นี้นะคะสวัสดีไม่ใช่สวัสดีอะดิงั้นก็ต้องขอจากลากันไปก่อนนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ถือสาอะไรแล้วจะทิ้งแล้วจะสอนวิธีการโหลดเกมนี้มาเล่นนะฮะ <coughs> ถ้า ไม่พอใจอะไรก็ถ้า งั้นก็คอมเมนต์มาได้นะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน คลิปอื่นคลิปหน้านะคะไม่รู้จะทำ part 2ดีหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับโอเค